สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ได้เวลาพบกับเจ๊แดงในคลิปนี้ ปู่ 72เพิ่นส่งเข้ามาให้เนาะค่ะตั้งแต่มื้อวานนี้บ่ได้ลงคลิปเนาะเพิ่นก็ส่งเข้ามาให้ทุกงวดทุกงวดล่ะค่ะแต่ว่าเจ๊แดงบ่ได้ลงเนาะ ก็ลงบ้างบ่ลงบ้างมางวดนี้ว่างๆก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งพิจารณา พูดถึงปู่ 72เลขเพิ่นก็เข้าบ่อยคนก็ไปเอานำเพิ่นบ่อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เมตตาเจ๊แดงส่งมาให้ทุกงวดทุกงวดบางทีก็ บ่ได้เบิ่งบ่ได้สนใจ เนาะ บางทีก็เข้าอยู่เด้ค่ะเนาะ ได้ยินว่าเลขเพิ่นก็เข้าอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่เนาะ เพิ่นคนก็ไปเอานำเพิ่น เจ๊แดงก็ลงบ้างไม่ลงบ้างมางวดนี้จะเอาลงให้ท่านผู้ชมพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะเนาะ คนที่มาให้กำลังใจเจ๊แดงกัน เฮ้ยคอมเมนต์ อยากเว้าดอกด่าอยู่ในใจดอก จมอยู่ในใจดอกเนาะท่านผู้ชม จมออกอากาศบ่ดี งวดวันที่16ปู่ 72เนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย อย่าตีกันอย่าตำหนิกันเฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจ นะ สำหรับคนบ่ได้เว้าก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อ
เห็นกุญแจบ่คุณ
เลขล่างเพิ่นให้มาก่อนเนาะค่ะล่าง ปู่ให้มา ล่างขึ้นก่อนค่ะเนาะ ก็7 8 3 4เพิ่นก็จับคู่ให้อยู่ในนี่สามารถจับได้ค่ะท่านผู้ชมแต่เพิ่นจับคู่ให้คู่เดียวเท่านั้นเนาะ ปู่จับคู่ให้คู่เดียวเท่านั้น คือตัวนี้ค่ะ จับคู่ล่างให้ตัวเดียวค่ะ เนาะ ท่านผู้ชมมักตัวใด จับเอาบ่ค่ะเนาะ แต่ปู่เพิ่นเอามาให้ที่นี่บนเพิ่น บน เพิ่นมี0นะคะน่าจะเด่น0แล้วก็1ค่ะ แล้วก็5แล้วก็6ค่ะ มีเท่านี้ค่ะท่านผู้ชม เนาะ แล้วก็เพิ่นจับคู่ให้ด้วย2ชุดเท่านั้นเนาะ2ชุดเท่านั้น สองชุดเท่านั้น ติดศูนย์ค่ะท่านผู้ชม10บ่จับนะคะ60 50เท่านั้นค่ะ เน้นที่ เน้นที่60นะคะ สำหรับปู่72นะคะเนาะ วันนั้น ปู่72เลขในตารางนั่นเพิ่นบ่ให้มาเนาะค่ะเนาะ
8:04
งวดก่อนกับเข้า2 2 5เพิ่นให้2เนาะค่ะเนาะ งวดก่อนเพิ่นให้2
พ่อก็ไม่รู้จัก
2 6ซึ่งไม่มี5 <coughs> 20
3 วิ
เต็มไปออกล่างเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเล่น
20ไปออกที่ล่าง ค่ะ
3 ขีด
เด่น2
เล่นไม่ถึง วินาทีเลยลูก
ข้างล่าง <coughs> ข้างล่างติด9 <coughs> ติด0จับคู่ให้ตามเลขดัง98 94เนาะโอ้ยคิดว่าจะมาก็เป็น20เนาะค่ะเนาะ
เล่นโทรศัพท์
ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ
เสียงก็
เอางวดนี้ค่ะท่านผู้ชม7834จับคู่เดียว38ค่ะ ติด8บ่ ไม่มี3ตัวนี้ไม่มีจุดหมายคืออะไร ไปเทียบกันกับเจ้าอื่น บน0156 6050เพิ่นให้น้ำหนักที่6ค่ะ ให้น้ำหนักที่60จำไว้เด้อค่ะไว้ถ้า เบิ่งในการเปรียบเทียบกับเจ้าไม่เบิ่ง ไผเคยเบิ่งเลขปู่ ไผเคยเบิ่งน้ำปู่เนาะค่ะ สิสูตรใหม่บ่ สูตรตาราง6ตัวน่ะก็เข้าบ่อยเดะน่ะเนาะ6ตัวแนวตั้งน่ะเพิ่นให้มา แต่ว่าอันนี้4ตัว เหมือนประกบเลข4ทิศเลย4ทิศเจ๊แดง4ทิศเจ๊แดงมื้อคืนลาว พัฒนาถูกกัน ว้ายม่วนกันค่ะท่านผู้ชม เลข ลาวพัฒนาอาจารย์ อีหยัง หวยเด็ดไหม เลขเด็ดหวยดังไหม เพิ่นบอกให้รูดที่4เนาะ หมอดูเลขเด็ดหมอดูเลขเด็ดนะ เพิ่นให้รูดที่4ค่ะ เนาะ ก็เลยพากันถูก มื้อนี้เพิ่น เห็นไหม เพิ่นให้รูดที่4เมื่อคืนนี่ หมอดูเลขเด็ด54 74 84เจ๊แดงเลยบอกว่าใส่64นำเด้อในคลิปน่ะใส่64นำเจ๊แดงว่าน่ะก็เป็น54 64 74 84เนาะเมื่อคืนเดี๋ยวถือกันสนั่นหวั่นไหวพุ่นน่ะ674นะเอา6ใส่684อันนะเพิ่นเด่นที่74 84เจ๊แดงว่า64นำแน่ เมื่อคืนถือกันคนละหลายหมื่นได้คนละหลายหมื่นค่ะเมื่อคืนลาวพัฒนาเนาะ มื้อหน้าติดตามมันเพิ่นโทรมาแล้วเด้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจ๊แดงสิ โทร ถามเพิ่น เนาะ
ถ้าตาเปล่าไปเลยเนี่ยครับ
ค่ะ หวยรัฐบาลอ๋อ
ก็ว่าอยู่พ่ออยู่ในกระเป๋าทำไมมันไม่มีนี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรกันนะจออันนี้ยังลดราคาอยู่ตลอดถึง วันที่16เดือนหน้านี่ละวันที่16นี่แหละค่ะหลังวันที่16ไปแล้วเนาะ รีบเร่งเร็วไว้ <coughs> หลังเลขออกก็จะประกาศได้ราคาเดิมนะกระปุกละ400นะตอนนี้เนาะ2กระปุก700 2กระปุก700ค่ะท่านผู้ชม2กระปุก700บาท ค่ะ
มันบ่แม่นแล้วเด้อ
บำรุงสายตาอาหารเสริมบำรุงทุกส่วนในร่างกายเน้นที่ดวงตาสายตาฝ้าฟางตาท่านสิแจ่มสิดีเนาะค่ะเนาะลดราคาตัวนี้ก็ซื้อ1แถม1สำหรับครีมเนาะค่ะซื้อ1แถม1ตัวนี้ก็500บาทถ้วนรวมค่าส่งเก็บเงินปลายทางค่ะเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณภาพดีนะคะครีมเฮ้านะ เอาไว้ในห้องมันก็จะใช้ทาตลอดเลย อันนี้คือครีมทากลางคืนเนาะ ครีมทากลางคืน
มันออกมานะ
ค่ะ อ่ะเจ๊แดงก็เว้าจาพอถึง10นาทีก็บ่ทันถึง10นาทีจักเที่ย เอาเลขก็ให้ไปก่อนแป๊บเดียวเนาะ ให้ไปก่อนก็ได้โฆษณาในการพูดจา โฆษณาครีมโฆษณานั่นโฆษณานี่พอถึง10นาทีเนาะถ้าจะเอาเลขก่อนน่ะมันแป๊บเดียวเองค่ะท่านผู้ชมถ้าบ่พูดอีหยังเนาะ ก็ขอบคุณที่อยู่นำกัน เนาะถ้าบ่อยู่นำกันเบิ่งตัวเลขก็ออกไปก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเบิ่งแนวทางก็ออกไป ในการนำเสนอก็บางครั้งมันก็บ่มีหยังที่จะเว้ามากมาย เนาะ ถ้าเบิ่งตัวเลขก็1นาที2นาทีก็แล้วถ้าบ่เซียนนั่นเซียนนี่มาให้เบิ่ง นะบางครั้งก็ทำคลิปบ่น่าติดตามเพราะว่า จักสิเว้าอีหยัง เลขน่ะ 2-3 ตัว 4-5 ตัวจังซี้นะ ถ้าไม่มีคำพูดถ้าไม่นั้นจริงๆ มันจะ บ่ได้เลยค่ะในการนำเสนอเขาเจ้าต้องใช้เวลาใช้ปัญญาของแต่ละคน ใช้เทคนิคของแต่ละคนให้นำมาเว้าเป็นหยังเว้าวกไปวนมา เขาเจ้าก็เว้าวกไปวนมาตัวมันบ่ถึง10นาทีเนาะก็สิเขาเจ้าเว้าคำใดแม่นบ่ถ้าเว้าคำอื่นก็น่าเบื่อหน่ายถ้าสิเว้าแต่เลขหลายมันก็ต้องเว้าวกไปวนมาเนาะค่ะบางทีเราก็ต้องทำวิดีโอให้ซ้ำเพื่อว่าจะได้ให้ถึงนาทีเนาะ ทำคลิปนี้5นาทีทำคลิปหน้าซ้อนกันมามันก็สิเป็นจั่งซั้นมันจั่งสิครบเนาะ ก็1นาที2นาทีเราก็ทำไปไม่ได้เนาะ ก็ต้องทำให้มันครบต้องเว้าให้มันครบดีเจ๊แดงได้มีขายของนำก็พอบ่ได้เว้าอย่างอื่นถึงสิเบื่อสิเซ็งแต่พอเพิ่นเว้าผู้เพิ่นฟังเพิ่นก็ฟังเนาะผู้บ่ฟังก็ออกไปก็บ่เป็นหยังเนาะเบิ่งแต่ตัวเลข ที่ส่วนมากก็จะเว้าซะก่อน จั่งให้ตัวเลข ถ้าจะให้ตัวเลขล่ะก็มาเว้าทีหลังนี่คนก็จะหนีเนาะไม่ถึง1นาที2นาทีคุณก็จะออกไปว่าดูคลิปของเราให้จบเนาะ การที่จะสนับสนุนเราต้องดูคลิปให้จบเนาะ ถ้าหากเข้าก็ต้องดูคลิปให้จบแต่ว่าเวลาของแต่ละคนมันมีค่าค่ะ ก็เบิ่งตัวเลขแล้วก็ออกไปถึงบ่ได้ใจความไงถึงคุณจะดูเลขเป็นร้อยตัวแต่คุณก็จับไม่ได้เอาไม่ได้ เนาะ ไม่ถูกเนาะ ถ้าบ่ฟังถ้าไม่มั่นใจ ตัวไหนอาจารย์ใดเขามั่นใจอาจารย์ใด ดีน่ะคุณจะไม่รู้เลยถ้าดูแต่ตัวเลขเลขร้อยตัวคุณสามารถเขียนแล้วก็ดูเอาได้เองเนาะ ไม่ต้องดูอาจารย์หรือจะไปดูอาจารย์นี่อาจารย์นี่ทับถมกันไปลืมค่ะลืม คุณต้องมั่นใจแต่ละอาจารย์ว่าเขาให้ คุณต้องฟังคนที่เขานำเสนอฟังให้แจ่มแจ้งแล้วคุณจะรู้ว่าอาจารย์ไหน มีความเป็นไปได้อาจารย์ไหนแม่นยำอาจารย์ไหนให้เคยถูกนะ ก็คือว่าละเวลามันมีหน่อยการมีหน่อยการตัดสินใจก็ ซื้อก็ บ่ได้เพราะว่าคุณดูพลาดผิดคุณดูแต่ตัวเลขแล้วก็ไปนะ บางครั้งคุณไม่ฟัง ให้ชัดๆซะก่อน ว่าเพิ่นมั่นใจตัวใดเพิ่นให้ตัวใดหนักตัวใด แล้วความมั่นใจมันส่ำใดในการพูดนำเสนอน่ะก็จะรู้เองค่ะถ้าฟังเนาะ เอาถึง10นาทีแล้วเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน <laughs> ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ร่ำรวย นะพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ